สวัสดีครับทุกคนพบกับช่องเลขเด็ดนำโชคพญาเต่านาคราชครับวันนี้เห็นหน้ากันตรงๆเลย นะ จากหลายวันที่มันเข้าทีละตัวเข้าทีละ สองตัวมัน ไม่ค่อยชัดเจน วันนี้อาจารย์จึงจะมาทำคำนวณให้อย่างชัดเจนเลยว่า มันจะมาตัวไหนก็ลองติดตามดูนะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะนะเดี๋ยวเรามาคำนวณสูตรวันนี้เลขฮานอย แต่เป็นฮานอยพิเศษเนาะยังออกอ่าปิดรับซื้อประมาณสี่โมงเย็นแล้วก็ เวลาออกก็คือห้าโมงเนาะเดี๋ยวเรามาลองคำนวณ หาสูตรเลขฮานอยกันวันนี้ว่าจะเด่นตัวไหน เดี๋ยวเราตีตารางเลขดวง ฮานอยวันนี้ก่อนเลย นะครับนี่เราตีเลขดวงฮานอยวันนี้เดี๋ยวเราตีเลขดวงชะตาฮานอยวันนี้เสร็จนะตัวที่เด่นในวันนี้นะครับตัวที่เด่นในวันนี้เลยก็คือ ตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราจะคำนวณก่อนเดี๋ยวขอเขียนอ่าตัว ขอเขียนตัว <coughs> เลขกำลังสูตรก่อนนะครับ นะครับแล้วก็ เจ็ดนะครับ แล้วก็ สองนะครับ แปดนะครับ สามนะครับ อ่าครบสูตรนะครับ อ่า ครับอ่าครับตอนนี้สูตรมาเรียบร้อยแล้วนะครับมี เลขเก้ามีเลขเจ็ดมีเลขสองมีเลขสองมีเลขแปดมีเลข สามมีเลขศูนย์นะครับกำลังเด่นในวันนี้นะครับกำลังเด่นในวันนี้นะครับที่จะเด่นเลยเห็นเป็นเด่นเด่นชัดเลยนะครับถ้าเราวิ่งนะครับวันนี้เน้นเลยนะครับวิ่งศูนย์ กับวิ่งสี่ อ่าไม่ใช่สิวิ่งศูนย์กับวิ่งสองครับวิ่งศูนย์กับวิ่งสองที่เด่นนะตัวรองวิ่งก็คือสี่นะครับเพราะฉะนั้นตัววิ่งก็คือตัววิ่งนะวิ่งสี่วิ่งสองวิ่งศูนย์แต่ถ้าจะให้ลูดก็คือลูดสอง วันนี้ลูดสองนะครับลูดสองกับลูดสองกับ ลูดสองกับลูด เจ็ดนะครับวันนี้ลูดสองกับลูดเจ็ดนะวิธีการลูดก็คือศูนย์อย่างเช่นลูดสองก็คือสองศูนย์ สองหนึ่ง สองสอง สองสาม สองสี่ สองห้า สองหก สองเจ็ดนะฮะมันถูกแน่นอนมันถูกแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้น วันนี้เปอร์เซ็นต์ที่จะมาสองก็คือมาสองนะครับแต่ถ้าเด่นสอง เด่นสองที่จะมานะครับเด่นสองที่จะมาเด่นสองที่จะมาคือ นะครับสองศูนย์นะครับสองแปดนะครับนะสองแปดนะครับแล้วก็ สองแปดนะครับแล้วก็ สองสองครับ นะที่เด่นจะมาเลขเจ็ดนะครับเน้นก็คือถ้าเป็นเจ็ดก็คือเจ็ดสาม นะครับเจ็ดสาม เจ็ดสอง นะครับแล้วก็ เจ็ดแปดครับ นะอันนี้คือตัวเลขเด่นที่เปอร์เซ็นต์ที่จะมานะครับหลักเจ็ดนะครับกับหลักสองนะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะจะเด่นเด่นก็คือถ้าเด่นเลยแล้วก็เปอร์เซ็นต์ที่จะมาเลขสองตัวก็คือ เน้นสองศูนย์ นะครับเน้นสองศูนย์นะครับเน้นสองศูนย์เน้นเจ็ดสาม เน้นสองแปดครับ เน้นสองแปดนะครับตัวกัน คือเจ็ดแปดครับนะเลขสามตัวเลขสามตัวจะเป็นเจ็ดแปดสองนะครับสองสองศูนย์ครับแล้วก็ สองสองศูนย์แล้วก็ สี่ เจ็ดสามครับ นะสี่เจ็ดสามนะตัวกันตัวกันนะครับตัวกันเลขสองตัวมีอยู่เจ็ดแปดกับเจ็ดสี่ครับตัวกันเนาะตัวกันคิดว่าเปอร์เซ็นต์น่าจะมาก็คือเจ็ด แปดกับเจ็ดสี่เลขเด่นเลยที่เด่นชัดนะครับที่เด่นชัดก็คือ สองสอง สองศูนย์สองแปดเจ็ดสาม สองศูนย์สองสองสองแปดเจ็ดสามนะครับเลขตัวกันคือ เลขตัวกันคือเจ็ดแปด เจ็ดสี่นะครับเลขตัวกันคือเจ็ดแปดเจ็ดสี่นะครับเลขสามตัวมีอยู่สามชุดคือเจ็ดแปดสอง สองสองศูนย์ สี่เจ็ดสามนะครับสี่เจ็ดสามนะครับและตัวที่แนวโน้มที่ที่เป็นอันนี้คือความชอบส่วนตัวนะครับความชอบส่วนตัวก็จะชอบห้าแปดนะครับห้าแปดเพราะฉะนั้นเราติดเลขห้าแปดไว้ด้วยนะครับเลขห้าแปดไว้ด้วยนะถ้าจะลองเสี่ยงทายหรือลองเล่นดูก็คือแนะนำนะครับถ้าเลขสามตัวที่เปอร์เซ็นต์ที่จะมาในวันนี้คือเจ็ดแปดสอง สองสองศูนย์ สี่เจ็ดสามนะครับแล้วเลขสองตัวก็คือสองศูนย์ สองสอง สองแปดนะครับนะเจ็ดสามนะครับตัวนี้นะครับหรือว่าใครที่ยังอาจจะชอบจับหรืออะไรต่างๆก็ลองจับในตารางดูนะครับนะแต่วันนี้ ถ้ามั่นใจเลยก็น่าจะเป็นรูดสอง รูดสองกับรูดรูดสองกับรูดเจ็ด นะรูดสองกับรูดเจ็ดแต่ถ้าเล่นเลขวิ่งนะครับวิ่งสี่วิ่งสองวิ่งศูนย์นะครับนะสี่สองศูนย์นะครับนะ อ่าหรือว่าใครจะชอบเด่นๆเลยเนี่ยแต่ในในตัวที่ชอบก็คือจะชอบวันนี้ชอบเด่นเด่นมากก็คือชอบสองศูนย์นะครับชอบสองศูนย์กับอ่าเจ็ดสามนะครับที่เด่นเด่นเลยนะครับนะแล้วก็ตัวตัวที่เด่นรองมาก็คือสองแปดนะครับนะเพราะฉะนั้นนะน่าจะการันตีก็คือชอบสองศูนย์นะครับสองศูนย์หรือว่าใครเห็นต่างจากนี้ก็ลองลองพิจารณาดูนะครับอันนี้เป็นแค่แนวทางนะครับเป็นแค่แนวทางอยากให้ มีสติในการที่จะเล่นนะครับไม่ต้อง ซื้อเยอะมากมายพอได้เสี่ยงทายพอได้ลุ้นนะครับเป็นแค่แนวทางเราก็ไม่รู้ว่ามันจะออกหรือไม่ออกนะครับแต่อันนี้ก็นำแนวทางมาให้ทุกคนได้ ลองพิจารณาดูนะครับวันนี้ตรงกับวันเสาร์นะครับวันเสาร์นะก็ลองดูนะครับกำลังวันเสาร์นี่ก็คือมีเจ็ด เพราะฉะนั้นตัวเจ็ดน่าจะมาเด่นนะครับตัวเจ็ดน่าจะมาเด่นแต่ถ้าเจ็ดน่าจะมาหลักร้อยนะครับหลักร้อยหรืออาจจะเล่นเป็นเจ็ดสองศูนย์ก็ได้นะครับเจ็ดสองศูนย์นะแต่ที่คำนวณมาได้ก็คือเจ็ดสองแปดแล้วก็มีสองศูนย์ สองศูนย์นี้ถ้าจะเล่นเด่นๆเลยก็น่าจะ อาจจะมาคู่นะครับสองสองศูนย์นะครับถ้าเล่นสามตัวเนาะถ้าเล่นสองตัวก็เล่นสองศูนย์ศูนย์สองประมาณนี้ครับนะวันนี้ก็ขอฝากนะเพจนะที่ YouTube นะครับก็คือเลขเด็ดนำโชคพญาเต่านาคราชนะครับนะอาจารย์น้อยนะครับนะคำนวณ สูตรเลขฮานอยมาให้ทุกคนได้ ชมและก็ได้ดูกันนะครับตัวเด่นนะครับตัวเด่นตัวเด่นเลยนะย้ำอีกครั้งหนึ่งสองศูนย์ สองสอง นะสามเจ็ด แล้วก็ตัวที่ชอบก็คือห้าแปดอ่าครับลองติดตามแล้วก็ลองนี่นะครับขอให้ทุกคนมีโชคนะครับร่ำรวยร่ำรวยนะครับ สวัสดีครับ